นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งกรณีที่มีการเสนอให้กลุ่มคนข้ามชาติ4สัญชาติได้แก่ลาว เมียนมา เวียดนาม และกัมพูชาที่มีสถานะไม่ถูกต้อง ประสงค์จะทำงานและมีนายจ้างสามารถอยู่และทำงานเป็นการชั่วคราวได้ไม่เกินวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 ให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยต่อได้อีก อันนี้ก็มีการประเมินกันแล้วนะคะว่ากระทรวงแรงงานได้รับหนังสือขอความเห็นใจจากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมก่อสร้างไทย สมาคมประมง สมาคมผู้ประกอบการการท่องเที่ยว ในการขอให้พิจารณาผ่อนผันให้แก่แรงงานข้ามชาติค่ะ เพราะแม้ได้มีการทำบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ในการให้แรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทย และได้มีแรงงานจาก MOU ดังกล่าวเข้ามาแล้ว แต่ว่าแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในประเทศเราก่อนหน้านี้เป็นแรงงานผิดกฎหมาย จึงจำเป็นจะต้องทำให้แรงงานส่วนนี้เป็นแรงงานที่ถูกกฎหมายเพื่อให้ทุกอย่างเข้าสู่ระบบ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเห็นชอบให้กลุ่มคนข้ามชาติที่มีสถานะถูกต้อง และประสงค์จะทำงานต่อไป รวมประมาณ 1,690,000 คนให้อยู่และทำงานได้ไม่เกิน 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะและ